นักข่าวบ้านนอก สอกสอนไปตามพงหญ้า ไปตามพื้นนา
ครับวันนี้ผมไม่ได้มากินของป่านะครับ ผมมาอยู่ริมถนนมิตรภาพบริเวณอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา จุดนี้นะครับมีของดีของอร่อยคือเป็ดย่างโคราชครับ ก่อนจะไปกินของดีของอร่อยนะครับ เป็ดย่างโคราชเราไปดูขั้นตอนในการทำก่อนครับ เป็ดย่างโคราชที่ว่าทำอร่อยทำอร่อยมันทำยากป่ะครับ
ก็มันอยู่กับหนึ่งคือการย่างครับ
ครับ
ต้องใช้ระบบไฟ
ครับ
ให้สม่ำเสมอ
อ๋อเตาก็ต้องเตาถ่านแบบนี้นะ
ครับเตาถ่านแบบนี้ครับใช้ใช้ใช้ถ่านอย่างเดียว
ครับ อ่า
เราจะย่างได้เฉพาะเป็ดตัวผู้นะ
อ๋อมีเคล็ดลับคือเป็ดต้องตัวผู้ด้วย
ครับเพราะว่าตัวเมียมันจะเหนียว
อ๋อ
เป็ดเป็นเป็ดตัวผู้ อันนี้คือวิธีการที่ล้างเสร็จ เป็ดนี่ต้องล้างประมาณสามน้ำสามครั้งนะ
สามสามรอบ
สามรอบให้มันสะอาด
ครับ
อันนี้ผมผมล้างไว้สองแล้ว
สอง
อันนี้คือวิธีการที่ล้างเสร็จ
พอล้างเสร็จแล้วทำไงต่อ
เสร็จแล้วเราก็หมักครับ ที่ในการหมักเราก็ ใช้ฝ่ามือ ให้บางๆสม่ำเสมอ ทั้งหน้าและหลัง
แล้วมีอะไรทิ่มลงไปในเนื้อ
ไม่ไม่ต้องครับไม่ต้องครับ
เหรอ มันจะเข้าของมันเอง
มันมันมันจะซึมเข้าไปมันจะซึมจะแทรกเข้าไป ตรงไหนเนื้อเป็ดหนาเราก็ วางหนาหน่อยตรงไหนบางเราก็วางบางหน่อยที่นี่ ความความ ความอร่อยมันจะสม่ำเสมอทั้งตัวไง อบไฟแบบเนี้ยสองชั่วโมงทานได้
แล้วถ่านนี่เอาเอาเป็นถ่านไม้อะไรไม้มะขามไม้อะไร
ทาน ครับ เราเราต้องแต่งเตาแต่งเตาเสร็จแล้วเราก็ทุบถ่าน
อ่า
ให้เสมอแล้วก็เอาเถ้า โรยให้เสมอด้วย
อ๋อ ต้องใจเย็นถึงสองสองชั่วโมง
ครับใจเย็นครับ
ใจร้อนเอาเร่งสุกเร็วก็ไม่ได้
มันมันจะไหม้ก่อน
อ๋อไม่ก่อนสุก
ครับไหม้ก่อนสุก
นี่ครบสองชั่วโมงยังครับเนี่ย
ครบแล้วครับนี่ใช้ได้แล้วครับ เนี่ย
แห้งขนาดนี้นะ
ครับทานได้เลยครับครบสองชั่วโมงครับ เนี่ยครบสองชั่วโมงแล้วมันจะ
มันจะกรอบ
กรอบ กรอบนอกนุ่มใน ทานอร่อยนี่ใช้ได้แล้วครับ
นอกจากเป็ดย่างแล้วมีเมนูอะไรอร่อยนะเห็นว่าขึ้นชื่อมากเลย
ก็จะเป็นต้มยำพวงไข่ครับต้มแล้วก็ผัดหมี่โคราช
อ่ะฮะ อืม
ครับ
เมนูที่พูดถึงจะเด็ดกว่าเป็ดโคราชอย่างไรติดตามได้ในวันพรุ่งนี้